เปรียบเทียบ ห้า สูตรครีมกันแดดสำหรับคนเป็นสิวหน้ามันมาแรงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป้คัดมาแล้ว ห้า ตัว ตัวไหนปังตัวไหนพังดูกันในคลิปนี้นะคะ No sponsor จ้าก่อนอื่นนะคะทุกคนเป้ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าเป้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป้จะรีวิวตามความรู้สึกที่เป้ใช้จริง ซึ่งเกณฑ์ที่เป้จะใช้ตัดสินส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของเป้เองนะคะ บวกกับการหาข้อมูลประกอบกันนะคะ เมื่อเป็นครีมกันแดดสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วเนี่ยหลายๆคนคงเคยเป็นสิวกันมาแล้ว สิ่งที่คนเป็นสิวคาดหวังเกี่ยวกับครีมกันแดดมากที่สุดเลยก็คือเนื้อครีมต้องดี บางเบาเกลี่ยง่ายซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทิ้งคราบขาวแล้วก็คุมความมันได้ดี ไม่ทำให้หน้ามันเยิ้มระหว่างวัน และที่สำคัญต้องไม่ทำให้เกิดการแพ้และการอุดตันด้วย ดังคุณสมบัติที่พูดมาเนี่ยเต็ม สิบ คะแนนนะคะ เป้จะเทคะแนนไปให้ที่เนื้อครีมมากที่สุดนะคะ ก็คือ สี่ คะแนน รองลงมาคือไม่มีสารที่ทำให้ก่อเกิดการแพ้แล้วก็การอุดตัน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มี oil ไม่มีน้ำหอม เป้ให้ สาม คะแนน มีฟิลเตอร์กันแดดหรือว่าสารสำคัญนะคะ อีก สาม คะแนนสำหรับคนผิวแพ้ง่ายต้องเลือกครีมกันแดดแบบไหน สมัยนี้เป้บอกเลยว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเลือกครีมกันแดดแบบ physical เสมอไปแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เราจะเข้าใจเสมอมาเลยว่าครีมกันแดดแบบเคมีหรือว่าครีมกันแดดแบบ chemical เนี่ยทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองได้มากกว่า โดยการที่มันจะดูดซับรังสีเอาไว้แล้วคายเป็นพลังงานความร้อนออกมาในผิวของเรานะคะ ก็เลยจะทำให้ผิวเนี่ยเกิดการระคายเคืองได้ง่ายกว่า ในขณะที่ครีมกันแดดแบบ physical เนี่ยมันจะสะท้อนรังสี ยู วี ออกไปนะคะ ไม่ได้มีการดูดซับรังสีอะไรเอาไว้ในผิวทำให้เกิดการแพ้ได้น้อยกว่านั่นเอง ด้วยเหตุผลประการฉะนี้แหละหลายๆคนที่เป็นสิวนะคะ ก็เลยเลือกที่จะใช้ครีมกันแดดแบบ physical มากกว่า chemical แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะทุกคนมีผลงานวิจัยออกมาว่าครีมกันแดดแบบ physical เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้สะท้อนรังสี ยู วี ออกไปอย่างเดียว แต่มีการดูดซับรังสีเอาไว้ในผิวเหมือนครีมกันแดดแบบ chemical เลย ซึ่งดูดซับรังสีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มีการสะท้อนรังสีออกไปเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจ้ะ ซึ่งเป้จะขอปอลอเอาไว้นิดนึงด้วยว่าครีมกันแดดแบบ physical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อเขาจะเหนียวเหนอะหนะมาก ซึ่งเนื้อมันก็จะไม่ดีเหมือนแบบของ chemical นะคะ ดังนั้นนะคะเป้มองว่าคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องเลือกครีมกันแดดแบบ physical เสมอไป สามารถใช้แบบ chemical หรือแบบไฮบริดก็ได้ ก็คือเป็นแบบ chemical ผสมกับ physical อยู่ในตัวเดียวกันนะคะ ใช้แบบไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวเองอะอยากจะเลือกแบบไฮบริดมากกว่าและในวันนี้นะคะ เราจะเอาครีมกันแดดมาเปรียบเทียบกัน แต่ว่าเราไม่สามารถทราบได้เลยว่า ครีมกันแดดแต่ละตัวเนี่ยมี เอส พี เอฟ ตรงกับปกของเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการให้คะแนนในส่วนนี้ของเป้นะคะ เป้จะขอไปให้คะแนนในครีมกันแดดตัวที่มีฟิลเตอร์ที่ช่วยในการกันแดดมากที่สุดเอาไว้ก่อนละกัน ก็คืออย่างน้อย สามถึงสี่ ตัวอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ให้อุ่นใจก่อนว่างี้ และครีมกันแดดที่เรียกว่าเป็นตัวท็อปที่เป้คัดมา ห้า ตัวสำหรับคนที่เป็นสิวควรใช้เลยนะคะ ก็คือมินิจ้า ให้ดูทีละตัวเลยแล้วกันนะคะ ก็คือนี่ Oxycure Acne Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก แล้วก็ Heliocare สามร้อยหกสิบ แล้วก็ตัวถัดมาเป็นของ บี เค Acne นะคะ ก็คือ บี เค Sensi นะคะ เป็นครีมกันแดดของเขา เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเหมือนกัน และตัวนี้นะคะ Venita Anti Acne Care Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก และตัวสุดท้ายของเรานะคะ แนะนำตัวละครกันก็คือ Can Make เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก เหมือนกันค่ะ โอเค นี่ก็คือ ห้า ตัวที่เราคัดมาเนาะ โอเค เราจะเริ่มพิธีการการเปรียบเทียบครีมกันแดดของเราทั้ง ห้า ตัวแล้วนะคะ โดยเป้จะไปทีละหัวข้อเลย ให้คะแนนทีละตัวแล้วสุดท้ายค่อยเอามารวมกันให้ดูเนาะ ซึ่งอ่ะตัวแรกของเราจะเริ่มเป็นตัว Execure นะคะ ซึ่งเป้จะขออนุญาตแอบดูโพยนิดนึง เพราะว่าสารประกอบของแต่ละตัวมันเยอะ ซึ่งเป้ไม่สามารถจำได้หมดนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ข้อมูลที่ถูกต้องเจ้มจนจริงๆ ก็คือขออนุญาตแบบเออบางทีอาจจะเห็นแอบดูโพยนิดนึง ก็คือดูโพยจริงๆแหละ เพราะเราหาข้อมูลมาเนาะมาที่หัวข้อแรกนะคะ ก็คือครีมกันแดดแต่ละตัวเนี่ยมีฟิลเตอร์กันแดดมากน้อยอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ ตัวแรกของเราเลยนะคะ ก็คือ Oxycure ตัวนี้นะคะนางมีฟิลเตอร์กันแดดอยู่ สอง ตัวหลักๆเลยนะคะ ก็คือ zinc oxide กับไทเทเนียมออกไซด์ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นสารประกอบ สอง ตัวนี้ที่ไหนนะคะ ก็คือให้พึงระลึกเอาไว้เลยว่ามันคือครีมกันแดดแบบ physical ค่ะ ซึ่งเป็นสารที่เหมาะกับคนที่มีสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายมากนะคะ แต่ว่านางมีฟิลเตอร์กันแดดแค่แบบเดียวก็คือ physical นะคะ เป้ก็เลยให้คะแนนแค่ หนึ่ง เต็ม สอง คะแนนไปจ้า ตัวต่อไปนะคะ ก็คือ Heliocare สามร้อยหกสิบ องศาอันนี้เลยนะคะ เป็นครีมกันแดดแบบ Hybrid และดูสารประกอบข้างในนะคะ โอ้โห ให้คะแนน สอง เต็ม สอง ไปเลยเต็มๆ เพราะว่านางมีฟิลเตอร์กันแดดทั้ง สอง แบบ และมีจำนวนฟิลเตอร์กันแดดที่แบบ โอ้โห มากมายมหาศาลมากๆนะคะ เรียกว่ามั่นใจในประสิทธิภาพการป้องกันแสงแดดของนางตัวนี้ได้เลยนะคะ น้อง Heliocare นะคะ เขามาปังมากจริงๆ แต่ว่าประเภทของฟิลเตอร์กันแดดของน้องเขานะคะ มี สอง แบบก็จริง แต่จะเน้นไปทาง chemical มากกว่า มาที่ตัวถัดไปนะคะก็คือ บี เค Sensi นะคะ ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะคะ เป็นครีมกันแดดแบบ physical มีฟิลเตอร์กันแดดหลักๆอยู่ สอง ตัวเหมือนกับนู่น Oxycure ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ zinc oxide กับไทเทเนียมไดออกไซด์เป้ก็เลยให้คะแนนไป หนึ่ง เต็ม สอง ละกัน ถัดมานะคะน้องเวนิต้าตัวนี้นะคะเป็น hybrid sunscreen มีฟิลเตอร์กันแดดทั้งแบบ chemical แล้วก็ทั้งแบบ physical นะคะ เป้ก็เลยให้คะแนนไป หนึ่งจุดห้า เต็ม สอง คะแนนจ้า ตัวสุดท้ายนะคะก็คือน้องนี่เลยค่ะ Canmake ครีมกันแดดสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ เป็น Hybrid Sunscreen ซึ่งเขาเนี่ยมีฟิลเตอร์กันแดดอยู่หลายตัวมีทั้งแบบ physical แล้วก็ chemical นะคะ ก็เลยให้คะแนนไปเลย สองเต็ม สอง คะแนนจ้ะ และหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือเราจะมาส่องสารประกอบสำคัญที่จะช่วยลดสิวกันนะคะ ตัวแรก Exicure นะคะ น้องเขาประกอบไปด้วย Salicylic Acid นะคะ จะช่วยให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดการอุดตัน และมี zinc gluconate นะคะ ที่จะช่วยลดแล้วก็ควบคุมความมันบนใบหน้า โดยส่วนตัวเป้มองว่าการมี salicylic acid อยู่ในครีมกันแดดอะบางทีมันแบบเกินเรื่องไปนิดนึง เพราะมันช่วยให้เราเกิดการผลัดเซลล์ผิวเนาะอาจจะทำให้คนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดผิวระคายเคืองเกิดขึ้นได้เนาะเป้คิดว่าเออสารพวกนี้มันควรที่จะอยู่ในสกินแคร์อย่างอื่นมากกว่า อย่างเช่นพวก moisturizer cleanser หรือว่าพวกเซรั่มที่ช่วยในการรักษาสิวอะเนาะก็เลยให้คะแนนน้อง Oxycure ไป ศูนย์จุดห้า คะแนนเต็ม หนึ่ง คะแนนนะคะ และตัวถัดไป Heliocare สามร้อยหกสิบ องศาของเรานะคะ สารสำคัญที่จะช่วยในการลดสิวของน้องเขานะคะ โอ้โห เต็มที่เลย มีสารสกัดจากใบชาเขียวนะคะ ที่จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบให้ผิวต่างๆ วิตามิน อี นะคะ แล้วก็ caffeic acid นะคะ ที่จะช่วยลดความมันบนผิวหน้าได้ด้วย เป้ก็เลยให้คะแนนไป หนึ่ง เต็ม หนึ่ง ไปเลยจ้า ต่อมานะคะน้อง บี เค นะคะ สารสำคัญที่ช่วยในการลดสิวเยอะเหมือนกันนะคะ ให้คะแนนไปเลย หนึ่ง เต็ม หนึ่ง คะแนนจ้า ถัดมานะคะน้องเวนิต้าของเรานะคะ สารสำคัญที่จะช่วยในการลดสิวเนี่ยให้ หนึ่ง เต็ม หนึ่ง ไปเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีสารที่ช่วยในการลดสิวหลายตัวมากๆเลย มี ทรี ที Oil นะคะ Allantoin and Bisabolol นะคะ ช่วยลดการอักเสบ การระคายเคือง และช่วยลดรอยแดงจากสิวด้วยนะคะ แล้วก็มี zinc พี ซี เอ นะ ตัวนี้เด็ดมาก นางเข้าไปช่วยควบคุมความมัน ดูดซับความมัน และทำให้แผลที่เกิดจากสิวเนี่ยสมานหายเร็วขึ้น และมีไดโพแทสเซียมไกลซิลิเซตนะคะ ช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยลดการหลั่งน้ำมันด้วย เพราะฉะนั้นไม่ให้คะแนนเต็มไม่ได้แล้ว ตัวนี้เหมาะมากกับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายเนาะ แต่ว่าตัวถัดไปน้อง Canmake ของเรานะคะ ก็คือให้ศูนย์เต็มหนึ่งคะแนน เพราะว่าสองสองรู้แล้วเขาไม่มีสารที่จะช่วยลดการเกิดสิวเลยนะคะ มาหัวข้อถัดไปนะคะ เอาใจคนผิวแพ้ง่ายบ้าง ว่าเขามีพวกแอลกอฮอล์มีสารอะไรที่แบบเป็นอันตรายต่อผิวหรือไม่นะคะ ตัวแรกน้อง Oxycure นะคะ นางไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีน้ำมัน ให้คะแนนไปเลย สาม เต็ม สาม คะแนน เรียกว่าจากส่วนประกอบเนี่ยยืนหนึ่งปังมากนะแต่ว่าจากการที่เป้ลองดูแล้วเนื้อเขาดูมันๆนิดนึง เออเดี๋ยวเป้ไปพูดถึงเนื้อเขาอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ส่วนตัวที่สอง Heliocare เขามีแอลกอฮอล์มีน้ำหอม แต่ไม่มีน้ำมัน ก็เลยให้คะแนน หนึ่ง เต็ม สาม คะแนนไปละกัน เพราะว่าไม่มีน้ำมันอย่างเดียว อย่างอื่นมีหมดเลย ซึ่งโดยส่วนตัวเป้แล้วก็รู้สึกว่ามันมันไม่มี oil ก็จริง แต่ว่ามันก็มันๆนิดนึง ตัวถัดมานะคะ บี เค ตัวนี้นะคะ ให้คะแนนไปเลย สาม เต็ม สาม คะแนนจากส่วนประกอบเหมือนกันนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มี oil แต่ก็อีกแหละจากการ test เป้รู้สึกว่ามันก็แอบมันๆนิดนึงเหมือนกันน่ะ เอองงมากเลย แต่ว่าก็อ่ะเราให้คะแนนจากส่วนประกอบที่มันสัมผัสได้อะเนาะ ก็เลยให้ไปเลย สาม คะแนน ถัดมานะคะมาที่น้องเวนิต้านะคะ ให้ไปเลย สาม เต็ม สาม คะแนนเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีน้ำมันนะคะ แล้วก็เป้รู้สึกว่าเออเนื้อแบบเออไม่มันอะมันไม่มันมันทาแล้วมันซึมไปจริงๆ เหมือนกับตัวนี้เลยตัวถัดไปตัวสุดท้ายนะคะ น้องแคนเมคนะคะ ให้ไปเลย สาม เต็ม สาม คะแนนเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีน้ำมัน และเนื้อเขาบางเบามากๆ เหมือนกับน้องเวนิต้าตัวตะกี้เลยนะ แบบทาแล้วแบบโอ้มันไม่มันอะมาถึงหัวข้อนี้ทุกคนงงไหม คือบางทีมบอกว่าไม่มีน้ำมัน แต่พอทาจริง เอ้ย มันรู้สึกได้ว่ามันมันมันว่ะอะไรเงี้ย เป้ก็เลยไปหาวิธีการทดสอบมานะคะทำ ดี ไอ วาย test ง่ายๆนะคะ เพื่อแอบดูความมันของเนื้อครีม ว่าตรงปกหรือเปล่า โดยเป้ใช้กระดาษซับหน้ามันนะคะ หยดเนื้อครีมกันแดดลงไปทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที ดูว่าแต่ละตัวที่เคลมไว้ว่าไม่มี oil อ่ะ มันไม่มี oil จริงหรือเปล่า ผลที่ได้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลย อันนี้ไปหยดทุกตัวพร้อมกันเลยนะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้า นาที ทุกคนดูเอาค่ะ คือวงหนึ่งวงสองวงสามเนี่ยมีความมันเป็นรัศมีแผ่ออกมาจริงๆนะคะ แต่ว่าวงสี่กับวงห้าก็คือน้องเวนิต้ากับแคนเมคเนี่ยไม่มีรัศมีของความมันโผล่ออกมาเลย เพราะฉะนั้นเป้มั่นใจในเวนิต้ากับแคนเมคมากๆเลยนะ ว่าเขาไม่มีส่วนประกอบของน้ำมันจริงๆแบบที่เขาเคลมนะจ๊ะ มาแล้วทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเนื้อของแต่ละตัวเนี่ยเมื่อโดนหน้ามันเป็นยังไงนะคะ มาที่ตัวแรกนะคะก็คือ Oxycure นะคะ เนื้อครีมของเขาเป็นสีขาวค่ะ ตอนเปิดเนี่ยจะค่อนข้างเหลวนะคะ ต้องระวังหกนิดนึง แต่งงๆมากมีความย้อนแย้ง คือตอนที่เราทา มันรู้สึกว่าแอบเกลี่ยยากนิดนึงนะ มันต้องใช้แรงในการเกลี่ยนะคะ มีความเหนียว ด้วยความที่เขาเป็น physical sunscreen อะก็เลยต้องใช้แรงในการถูนิดนึงนะคะ ก็เลยให้ไปแค่ ศูนย์จุดห้า เต็ม หนึ่ง คะแนนนะคะ ตัวถัดมาน้อง Heliocare ของเรานะคะ เนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสีเบจๆนิดๆนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าน้ำหอมกลิ่นแรงมาก คือกลิ่นไม่ได้เหม็นนะ กลิ่นหอม กลิ่นแบบสดชื่น คล้ายแบบผลไม้ คล้ายส้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เหมาะสำหรับคนแพ้น้ำหอมนะคะ เพราะฉะนั้นให้คะแนนในส่วนนี้ไปแค่ ศูนย์จุดห้า คะแนนเต็ม หนึ่ง คะแนนละกัน และมาที่ บี เค Acne นะคะ เนื้อนางเนี่ยสีขาว แต่ก็นิดนึงเกลี่ยยาก เออ ก็เลยให้ ศูนย์จุดห้า เต็ม หนึ่ง คะแนนเหมือนกันนะคะ ถัดมาน้องเวนิต้าของเรานะคะ เนื้อครีมเนี่ยเป็นลักษณะแบบเจลสีขาว ซึ่งทาไปแล้วไม่มีสีบนหน้านะคะ มีความบางเบาเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมซึบไปเลย ก็เลยให้ไปเลย หนึ่ง เต็ม หนึ่ง คะแนน ตัวสุดท้ายน้องแคนเมคของเรานะคะ เนื้อครีมเป็นเนื้อเจลเหมือนกัน แต่ว่าออกสีเหลืองๆนิดนึง มีความบางเบาเกลี่ยง่ายซึมง่ายมาก ก็เลยฟึบให้ไปเลย หนึ่ง คะแนนเต็มเท่าน้องเวนิต้าเลยนะจ๊ะ มาที่หัวข้อสุดท้ายแล้วทุกคนเป็นไงคะ เราจะรวมคะแนนกันแล้วนะ หัวข้อนี้นะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเนื้อสัมผัส บางเบาไหมสบายหน้าไหมนะคะ ตัวแรกเนาะน้องออกซิเคียว ทาไปเนี่ยตอนแรกไปรู้สึกว่ามันหนักหน้ามากๆหนักที่สุดในบรรดาห้าตัวนี้แล้วนะคะแล้วเนื้อครีมอ่ะมีความขาวด้วยทาไปสองข้อนิ้วเท่านั้นแหละหน้าแบบขาววอกมาเลยนะคะโดยส่วนตัวแล้วเป้ไม่ชอบครีมที่มันเป็นแบบเชิง tone up อะที่ทำให้หน้าเราสว่างขึ้นมาขนาดนี้มันทำให้แต่งหน้ายากแล้วเป้เป็นคนที่แบบแต่งหน้าบ่อยแต่งหน้าตลอดอยู่แล้วแต่งหน้ามันจะไม่เนียนเป้ก็เลยให้คะแนนเนื้อสัมผัสเขาไปแค่หนึ่งเต็มสามละกันต่อมาที่น้อง Heliocare สามร้อยหกสิบองศาของเราเนื้อเนี่ยมีความเกลี่ยไม่ยากแต่แอบเหนอะหนะแอบหนักนิดหน่อยต้องใช้เวลานิดนึงในการเซตเนาะแต่เขามีความย้อนแย้งทุกคนพอแห้งปุ๊บเนื้อมันออก matte matte คนที่หน้าแห้งอ่ะอาจจะไม่เหมาะนะคะแต่สำหรับคนหน้ามันอาจจะแบบเออชอบผิวแบบแห้งๆดีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนหน้าแห้งก็แนะนำใช้มอยเจอไรเซอร์ควบคู่ไปด้วยนะคะอาจจะทำให้หน้าแห้งกว่าเดิมได้ก็คือให้คะแนนไป หนึ่งจุดห้า เต็มสามคะแนนละกันแล้วก็มาที่ตัวถัดไปนะคะ บี เค Sensi เนื้อเนี่ยเขามีความเหนียวนิดนึงเนาะด้วยความที่ฟิลเตอร์ในการกันแดดของเขาอ่ะเป็นแบบ Physical Sunscreen ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเหมือนกับของ Oxycure เนื้อก็จะทั้งเหนียวทั้งขาวแต่ว่าตัวนี้ก็คือเกลี่ยง่ายกว่าตัวแรกเนาะคนผิวคล้ำต้องเกลี่ยดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเป้ก็เลยให้คะแนนเนื้อสัมผัสน้องเข้าไปสองเต็มสามคะแนนละกันเนาะตัวถัดไปนะคะเวนิต้าตัวนี้เลยคือเนื้อครีมของเขาอะพอทาไปตอนแรกอะมันจะมีความแบบเหมือนแตกตัวเป็นน้ำเล็กๆเนาะแล้วก็มีความบางเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเบาสบายผิวมากส่วนตัวแล้วเป้ชอบตัวนี้แหละเพราะว่ามีกลิ่นทีทีอ่อนๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุมมันได้ดีมากด้วยก็เลยให้คะแนนเต็มไปเลยจ้ะสามเต็มสามคะแนนมาที่ตัวสุดท้ายนะคะก็คือน้องแคนเมคของเราเนาะให้คะแนนเต็มสามเต็มสามเหมือนกันนะคะว่าเนื้อครีมเขาบางเบามากเกลี่ยง่ายไม่ทิ้งเป็นคราบขาวไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยโอเคนะคะทุกคนตอนนี้เรารวบรวมคะแนนออกมาแล้วนะคะว่าตัวไหนได้คะแนนเท่าไหร่บ้างมาที่ตัวแรกนะคะน้อง Oxycure ของเราได้คะแนนไปทั้งหมดหกเต็มสิบคะแนนค่ะยินดีด้วยนะคะคุณเขาเนี่ยขนาด สามสิบมิลลิลิตร ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเพื่อนๆไปหาตามกันได้ตัวถัดไปน้อง Heliocare สามร้อยหกสิบ องศานะคะได้คะแนนไปหกคะแนนเต็มสิบคะแนนเท่ากับ Oxycure เลยจ้าน้องหลอดเนี้ย ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทเพื่อนๆก็ถูกใจตัวไหนก็ไปหาตามกันเลยเนาะและมาที่ตัวนี้จ้าขึ้นชื่อมากเรื่องสิวๆเนาะคะแนนรวมของนาง เจ็ดจุดห้า คะแนนหลอดนี้นะคะขนาด ยี่สิบห้า กรัมราคาเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทจ้า ปังอยู่นะและมาที่น้องเวนิต้าของเรานะคะคะแนนของนางนั้นก็คือ Oh my god เก้าจุดห้า คะแนนเต็มสิบโดนหัก ศูนย์จุดห้า ไปตอนไหนเหรอคือแบบเฮ้ยนิดเดียวเต็มแล้วว่ะเฮ้ย นั่นคือ the best ค่ะ หลอดเนี้ย สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเป้ซื้อได้ถูกกว่านั้นค่ะ เพราะว่านางชอบมีโปรสองแถมหนึ่งก็ตกหลอดละ สามร้อยยี่สิบ บาท โอ้ ปังอยู่นะ ต้องไปหาตามนะทุกคน และมาอันสุดท้ายค่ะ ก็คือ Can Make the Mermaid ของเรานะคะ คะแนน เก้า เต็ม สิบ คะแนน ก็คือเป็นอันดับสองนั่นเองนะคะ จากทั้งหมดใน ห้า นี้นะ ก็คุณเกือบเป็น the best แล้วค่ะ จุ๊บๆ มาเราก็จะมาเรียงนะคะ เหมือนเวลาแบบเออแข่งกีฬาแล้วเราจะแบบให้สายของคออ่ะ ก็คือ นี่เลยจ้า น้องเวนิต้านะคะ Can Make แล้วก็ บี เค ค่ะ แคปไปเลยนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเป้ไปก่อนละกัน ใครอยากให้มีรีวิวอะไรยังไงอีก คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเป้เป็นกำลังใจให้เป้ทำรีวิวแบบนี้ดีๆ แบบนี้เลยออกมาอีกนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ